3 วันที่ผ่านมาที่พระองค์รับสั่งให้เรานี่ออกเรี่ยไรเงินจากชาวบ้าน 1 เดือนขอได้ 100,000 นำไปถวายต่อพระองค์แล้วเขาจะปล่อยตัวเรากลับ เรามองเห็นว่าความสำเร็จไม่มีในผลมันไม่ที่สำเร็จหรือครับ คนเราก็ทานได้เดือนเส้นเดือนเส้นปนี้ผมไม่อ้อนรู้ว่าเคยก็ได้ครับ คนเราถ้าว่า ก็ทานได้เดือนเส้นเดือนเส้นปนี้ลูกเหลนก็มาติดตรงเรียนกันทำไรไหมครับ ไอ้งัดก็ทานกันที่ว่า เท้าแต่นั้นเลยผมเล่แล้วไม่รู้มีก็เคย เราคงขอใครไม่ได้หรอกไม่เสียก็เคยที่ นี่3 วันที่ผ่านมาแล้วผมเห็นท่านก็ได้กัน ล้วนเลวก็จากได้มันก็จากคนจนก็ใช่ครับ แต่ถือว่าดวงดีนะครับ มันดวงดียังไงนักโทษประหารนี่นายพูนคือปันนี้กับแต่ผมว่าเตือนดวงดี ระยะเวลาที่ผ่านมาแล้วผมเห็นว่า ใครลำพรมแดนมาสู้เมืองนี้โดนทหารรักษาพรมแดนจับตัวได้เลยมันก็ตัดสินประหารชีวิตแล้วก็ประหารเลยครับ ไม่มีคำอุทธรณ์หรือฎีกา แต่นี่แต่ผมว่าตนได้ดวงดีคือตนได้ให้ใจมากว่าเปื่อนไปตั้ง30 วัน ไอ้เรื่องก็มาเตะก็ใคร อันไหนตามแต่เด่นเลยว่า3 วันได้ก็ได้จ้าสักร้อย อย่างเลือกเวลา27 วันเลยมันกลับเส้นขึ้นมากับระดวงเลย จริงนายพูนครับ คนจนเท่านั้นนายพูนที่สงสารเราออโต้กับคนจนนี่มันจะเข้าใจคนจน คนเราถ้าไม่เคยจนจะไม่เคยอดไม่เคยอดจะไม่เคยหิว ไม่เคยจนเลยจะไม่รู้รสชาติของความจน คนจนก็มีน้ำใจเลยครับแต่ว่าเอิ้นเขาหน่อย ใช่นายพูนครับ คราวนี้ข้อต้านแต่ข้อได้มาต้องไปข้อบ้านคนรวย ไอ้ตึ้งคนรวยกับคนข้อต้านแล้วมันรู้จักกันเบื่อใดผมตามเลยตึ้นดิ ตึ้นลงแรกคนในโต๊ะไฟไม้บ้านคนในโต๊ะรางวัลที่หนึ่งแรงกันในตายก็จำเข้าใจกัน ตึ้นมาคิดไปนาน คราวนี้ไปข้อบ้านคนรวยตึ้นข้อต้านสิ่งที่ได้รับก็คือปล่อยมารั่งก็ไปด้วยแต่ เรื่องหน้ามีไหมครับ แล้วเราจะทำยังไงนี่นายพูนไม่รวยต่ำพรือกับผลนึ่งตึนก็โปรดเรา ตนไม่มีอะไรแลกเปลี่ยนก็เลยแล้วเศรษฐกิจนี้ประชาชนกำลังย่ำแย่ยากจนกันอยู่ส่วนมาก หนี้สินก็เพิ่มขึ้นมาก กันนี้ก็ให้ตนพรือมากเบอร์ก็ติดเด้คงตุง ตนมาคิดตรงนั้น ตนก็โปรดตนไม่เคยมีอะไรแลกเปลี่ยนเลยแล้วเราจะมีอะไรแลกเปลี่ยนคนนายพูนปันนี้นะครับ บ้านนี้เมืองนี้ตนไม่เคยโยแผ่ผมโลกเต บ้านนี้เมืองนี้ถ้าตนทำไรด้วยความซื่อสัตย์สุจริตหมดสิ้นกับ บ้านนี้เมืองนี้ก็ต้องอยู่ในระบบโจโกงโครงปริน ไม่โจไม่โครงไม่โครงไม่ปรินต้นมาก็โยเปล่าบันนี้มันนี่ได้ ห้าวิธีก็สักอย่างหนึ่ง นายพูนจะเราทำอะไรเนี่ย เราลงทุนก็มั่งเปลือก แล้วกันที่ไหนจะลงทุนนายพูนกันเตก็ได้กี่บาทแล้ว ก็มันแค่100 กว่าบาทเท่านั้นคันนั้นลงทุนใกล้ได้หลายตังค์เลย นายพูนจะลงทุนทำอะไรเนี่ยต้นลองซื้อมันพืชมาเลยนะครับ มันพืชมาท่วงใส่ขวดยาหนัดใกล้ขวด20 20แล้วใครจะซื้อโบ้หรือยังจังเสียเลย เราอยากบอกว่ามันพืชเราต้องบอกว่านี่คือน้ำมันว่านรอยเป็ด สรรพปัญญาเดี๋ยวมาประกอบต้องมาเฮลิคอปเตอร์ขึ้นไปเอาบนยอดก็เหยียดไม่งอกกันนี่ เห็นไหมโบราใกล้ตุกโรงแต่มันว่ามันว่านผมตามตึนเดียวว่านตายใหญ่ในเต็มได้ใจลง มันพืชเปล่าๆแต่โบซื้อกับหรือ แต่สินค้ามันโยบการโฆษณา มันบอกนี่คือน้ำมันว่านนะ รักษาเปร่เปื่อยเปร่หนาวเปร่รถเปร่รถไฟชนเปร่รถยนต์เหยียบไปบงล่าคบ อุบาทนี่ขาย แล้วมันจะหายจริงไหมในปุ่นมันให้กับระดวงเลย เบ็ดปลากินมือไปใช่มันผืนกำไตตรงเลย ถึงมาคิดปัญหาแต่เราแรงยง ฮะ ถึงเราเข้าเรื่องดูราไว้เมืองลุงไหม ดูราจะไว้น้อยเมืองลุงน้องเจ้าราชเจ้าวานลำใกล้ยาคนแก่ได้ที่กลัก เขาขายได้ขายได้ครับ ยาก็ไม่ใจแพงแต่ได้แต่ขายแพงแพงแม่ยกหลังคนก็ไม่ใจกินจัดซื้อกับบ้าว่าจุก เห็นลูกไว้ใกล้กำโต๊ะซื้อ พอก็โตนะป้าจริงแล้วแม่ไว้ขายยาสักดี ถ้าแม่เที่ยวแก๊สถ้าแม่แม่เที่ยวเน็ตเที่ยวเที่ยว ไปกินคนเดียวแม่อย่าเที่ยวแบ่งใคร ไม่ได้เสือยาละแม่แม่อย่าด่าลูกเว้ย เสือกินข้าวไปไม่เท่าได้แม่ตาย ตามเชียร์โลกมัวโลกมัวตั้งแห่วันตองกายแม่นะ วันไหนแม่ตายก็รับใจอันซบ ในอันตุนคาดก็เอินราโตครอบ อย่ารับมันจะไปโลกโกหลักแข็งก็ว่าไปเลยโอ้มันมีด้วยในบุญเอา โลกโกดูราเห็นนิ้วจันคนใช้ต้นใช้คุณตนอย่านึกว่าโบใจบุญนะ อันใจไอ้จันนั้นเต็มวิวนโบใจบาปีน หลักแกงชาวานที่หนึ่งตั้งกะลุย โอ้นั่นเลยขับมันลำไปพิเศษ นายโยโบนั่งโบดูราชเนี่ยยกแกงไปมากมากเรื่องเอาลบานปีนเลย จนรู้ข้าวนั่งกริงตรงเที่ยแล้วไม่เบอร์นี้ใครในปุ่นนั่งกริงน้อยปัตตลุง ไปเล่นนั่งไปหลักแกงก็มาเทกูว่าตำรวจจับได้ ถึงมาคิดปัญหา เรียกว่าโลโคมไปดับไฟที่โรงครัวจึงเห็นแกงตรงตาโลโคเล่นมาบอกว่านายนั่งจัดเต็มปริมปริมว่าแกงหัวลวนลวนนายนั่งว่าดับไฟดับไฟ โลโคว่าใจไรใจไรนายนั่งว่าชอบหญ้าชอบหญ้า พอนั่งคริงไปเล่นนั่งตื้อชอบโยไปตัดยายว่าชน กวับก้าวลูกผมตักแกงใส่ชอบจุดผมตอนติด ไปถึงเรือนปันก็ไม่ตันเซ็ตที่ตำรวจล้อมเรือนเต็มไม่แล้ว กองตำรวจตามนำแข็งมัน อาจารย์ปลอมตัดที่ในเที่ยปืนจ้องของเด็กห่วงจะมา จะมาคิดปัญหาแต่ถ้าหากสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ต่อผู้ใช้เราก็ไม่ขายในบุญผมมาเดี๋ยวจำเรือไหมครับ แต่ใกล้กล้องดีเพ่ก็มาเดี๋ยวเลยใกล้เดี๋ยวนี้ก็ลอกใกล้กันทั้งเพ เห็นกับ ไอ้ไรได้กับเจ้าทั้งเพ เห็นเด็กปัตตลุงถือเทพ ห้ามวนได้กว้างเจ้มวนกับจิต มวนนึงไม่รู้ใจก็ไปใจได้หวาจ้องกำมือตุ่มแล้ว ได้ใกล้เจ้มวนเนี่ยไม่ปัดที่ว่าจะโจ้บูกว้าง จะคิดว่านานโจ้เป็นเลยกับท่านไม่ใกล้ยาผมแหน่จากสิ่งคนเลย ท่านใกล้พายันที่นายพูนว่านี่มันคืออะไรล่ะวันนี้ท่านเรือยังไม่รู้จักพายันที่กระต่ายได้เลย พายันไม่ถึงเศษผ้าเลยหลวง แต่ก็เจอมาแป้นแต่เท้ากว่ามือเลยก็ดินโจ้คิดคิดคิดกันเลยต้องเจอเขานี่ ว่านี่คือพยันพระสังทองนี่คือพยันนางควัก และพยันนางควักนี่มันดีอะไรบ้างไว้สำนับ พ่อข้าแม่ค้าย พ่อข้าแม่ค้ายเต้าว่าได้ยังพยันนางควักนี้นางควักไม่ใช่คนบ้านเราวันผู้บอกเตือนนั้น โหลของผู้เจ้าก็เกี้ยวแล้วก็เกี้ยวนั้นตำรวจอยู่หน่อยฮอกกันนี่แกมีลูกเจ้าคนเดียวเชื่อว่านางควักเคยเห็นเคยนิยมทุกคนชมทุกคนรักจะได้นางควักจะควักเงินควักทองควักบ่อกุ้งควักแม่โก้ก็ฮอกกันไปเลย ก็มีพยันนี้ ไว้ในความครอบครองเลยพ่อค้าแม่ก็จะถือให้ใกล้ครองกำไรดีแล้วใครทำได้ในบุญผมนี่แหละ ผมไม่เคยทำแล้ว โอ้นายพูนครับ ผมเคยทำเคยเสกปีนั้นจนเฉือไม้นั่งประตุ้มไม่หลกมี คงมังหันข้ายากันเร็วจังหวะเต่าได้เล่นนั่งไม่ไหวเร็ว กาโตไปที่ผมว่าได้เนื้อจุดเสกพยันนั่งควักให้สักพื้นอยู่ของกูปกใกล้ดีสักนิด ไปแล้ว ผมเสกไว้ให้ตั้งไว้เตะบันผมเดือนหนึ่งมันไม่ไปเอาจนเฉือไม้กับเตะบันผมใกล้หมด ของที่บ้านนายพูนด้วยความขลังของผ้ายันนายพูนไม่ใช่นะครับคือวันปันนี้นะครับ ที่นายพูนขายนั่นคืออะไรล่ะก็เป็น พัดลม โทรทัศน์ตู้เย็น กรงนกเก้า หน้าบิงว่านอนบ้านใกล้เคียงเลยครับ มันขายดีเพราะผ้ายันนั้นหรอไม่ใช่ขายดีเพราะผมแปลว่าชนเลยครับ มันก็หลอกลวงชาวบ้านก็ฮอกกันนั่นแหละผมบอกเตือนว่าฮอกกันนี่ ฮอกอีเอานี่ลวง ไม่ได้ผ้ายันนางควักเอาผ้ายันพระสังทองไอ้ผ้ายันพระสังทองนี่มันมีดีอะไรบ้างไหวสำหรับจับชัด ใครมีผ้ายันพระสังทองวันนักดีหรือพระสังทองมันเรียกเนื้อเรียกปลาได้ไหมใช่ คราวนี้ผ้ายันพระสังทองนี้สำนับจับชัด โอ้เลยครับนุ่นแต้วบันพุ่มเหมียว โบจมลันโบดักใจก็ไม่ตรงนั้นเร็วเราไปยันใจก็ไปในใจแล้วไปจะตั้งให้เป็นโขกับปรามเกลือกตำจนเข้าไปถึงในใจกับมังตีมวย ถึงมาคิดปัญหา นี่ถ้าโรยจับจัดขึ้นมาปันนี้เราขึ้นด่าเนื้อลมแล้วจักปายันประสังทองแล้ววี่ปันนี้ ซึ่งสัตว์ที่โรยจับจะนอนแหน่งเลยไม่ยกขึ้นเล่นเลย มันเป็นสัตว์ประเภทไหนนายพูนแต่คือประเภทร้อยได้ปัญญาเนี่ยครับ ถ้าร้อยแกล้งยกขึ้นเล่นผมเสียไงแต่ ว่าเบิ้ลกับ มันก็หลอกลวงกันหลอกกันนั่นแหละ เราไม่ทำสิ่งที่นายพูนแนะนำทั้งหมด ถ้าไม่ค่ายพายันไม่ค่ายมันวานกับผมเหน่จริงไอ้นี่เลยได้พ้น อะไรนายพูนร้องเพลง แต่เราคนแก่นะนายพูนแก่กับบึกเขาร้องอยู่ลุย คนแก่แล้วร้องไม่ได้หรอกโอ้ตึนอย่าบูเหลาตาผู้เด็กไม่จำใครมั่วกับเพลงเนี่ยโยผู้ไอ้อ้อนปลวกไปเล่นเล่นไปเล่นไปนั่งคอยเล่ตำรานคาราโอเกะ เด็กนั้นยังอ่ะ ยังบุ้ยโอเกะไปเล่ไปนั่งสักคนอยู่ก้องเล่ตัวนั่งซื้อติดจอก็มาเองกันนี่ร้องก็ร้องไม่เป็นหนังตองอยู่ไหนดู โบสระอาโนบาท กอไก่อคออหอกองรอองเรา โยคนละยอมว่าคมนี่กับคนแก่ร้องเพลง แต่นี่ตังฮัดกับกระตังนี่ เราร้องไม่ได้แต่พูดฮัดกับ คนแก่นี่ก็ฮัดกับเลยไต่ได้แต่คนทำไม่ได้จนเชื่อผมนะ มนุษย์ที่ทำได้ทั้งเพ แต่คนแก่จะร้องเพลงมันน่าเกลียดมันโอ้เดี๋ยวนี้ถ้าท่านไม่เล่นเพลงเนี่ยมันติด เชื่อไหมกับ นั่งลุงเขาร้องเพลงอยู่นี่ดูราเขาร้องเพลงงั้นพี่หน้าเมคานุ่มจีนถ้าเครื่องไม่เต้นอยู่ในชาติปักโน่ไม่ได้เด็กเลยอูเป็น เพราะมันบ้าเพลงกันไม่เลวบุญโอ้เลยครับ ถ้าร้องเพลงแล้วได้พ้น แต่ในตะวันตึนกัดขึ้นเกี่ยวกับร้องเพลงกันตึนไปฮัดโรงประเภทสติง มันร้องไม่ยากอ่ะคนบ้าก็ร้องได้สติงกัน ผมไม่จับปังเอาจังว่าจับคนได้เล่งกัน แต่มันไม่ยาวเพลงสติงกันโอ้ เพลงสั้นๆมันมีด้วยมีแต่ติ๊กฮีโร่ร้องจนไม่เคยได้ยินเพลงหนึ่งสองคำแต่ใจใช้กับโยแต่ไม่ได้ยิน ผมเท่านั้นดอกใจโยใจใจใจโยโยโยเฮ้ยยันแม่เบิ่มเซ็ตแล้ว มวนหนึ่ง75 บาทสมัยนั้นมันชิงซื้อกันชาติตายจากซอบจึง หายหายนี่กับสติงกันแต่ถึงโซ่ระพงชาติเบื่อโยกล่าวพุ่ม ใจเต็มได้ดังพรมแข็งฮะ เก็บคูณ7-8 เส้นถึง7-8 เส้นนั้นเบื่อมาลอยเลือด จะมาให้ที่ที่มาคิดวันนั้นไอ้ตัวนั้นมันเก่งจินตนาภาพเลยเนื้อเพลงเลยเห็น บ้านของเราอยู่คนละยอมบ้านพี่กับบ้านน้อมอยู่คนละยอมท่าเลฮะล่าเห็นไม่ได้แล้วไม่ใช่มันหาย ซ่อนเป็ดซ่อนรูพันชุดยอดลูกถุงของเมืองไทย มันเก่งไอ้ตัวนี้เสียงสูงเลยมันร้องเพลงไกลครึ่งความจริงซาลามีมัด สอนเพชรครับถึงฟังแรกครับ บ้านมองหน้าทางข้างบ้านถูกไหมครับหน้าต่างตายใหญ่แล้วอยู่บนหลังคา งั้นผมว่าโต๊ะโค้งมันมีสารา เมื่อวานเขามีงานแต่งขัน ไม่รู้ใครมาอาบน้ำที่บ่อฉัน ก็เปลี่ยนผ้ากันทั้งวัน กางเกงในฉันมันขาดออกแล้วเอ่ย กางเกงในขาด ออกแล้วเอ่ย ทำไมที่มันยืดทำไมปุ่นกางเกงวอร์มเลยครับ <laughs> ยืดอยู่บนนั้น สาราไปเลยครับ แต่เราไม่ทำที่นายพูนแนะนำทั้งหมดนะบุญ ถ้าหากทำแบบนั้นหลอกลวงชาวบ้านเราตายได้ดีกว่าก็จนได้ตาย ไม่รอดไหมครับ เพราะการที่เราเดินทางขอทานเรารู้นายพูนเราขอใครไม่ได้หรอก ก็รู้เลยว่าก็ไม่ได้ขึ้นมาแต่ก็โบอยู่ทำแล้วลบไปตายจะไม่ดีวะ แต่จุดประสงค์ของเรานายพูนเราปรารถนาที่จะสืบลูกของเราต่างหาก นี่คือความประสงค์ แล้วลูกมันไปไหน คืออย่างนี้นายพูนลูกเราได้จากบ้านเรามา2 ปีแล้ว มันไปไหนกับสืบแม่มัน ไม่ลำปันผู้ราชขอกับแม่มโยคนบิงอยู่เนี่ย นี่นายพูนเราจะเล่าให้นายพูนฟัง อดีตที่ผ่านมานี่เราเคยมีเมียคนหนึ่งเมียเราชื่อว่านางมาลีและถิ่นเดิมของเรานายพูน เราไม่ได้เป็นชาวแก่นนครเราชาวจำปาสักนี่แหละ อ๋อฉันก็ชาวจำปาสักก็ใช่ แต่ตอนนั้นเราได้รักผู้หญิงคนหนึ่งเธอชื่อว่านางมาลี รักกันมากนายพูนแต่ญาติฝ่ายผู้หญิงเขากีดกันเราเราจึงพาหนีไปทำหมากินอยู่แก่นนครโดน โอ้เบบวัดคนเท้ากว้างก็ใช่ เราไปอยู่แก่นนครที่บ้านของเราเราจำได้ว่าก่อนที่เราจะมีลูก ด้วยกันที่บ้านเราได้มีผู้หญิงท้องแก่คนหนึ่งเขาไปขอฝากตัวพึ่งพาอาศัยที่บ้านเราน่ะ ผู้หญิงท้องแก่คนนั้นท้องครบตามกำหนดเขาก็คลอดมันเป็นลูกผู้ชายฝาแฝด มันเกิดเป็นลูกแฝดก็ใช่ เมื่อคลอดเป็นลูกผู้ชายฝาแฝดแม่ของเด็กก็ได้หนีจากบ้านเราไปทิ้งเด็กทั้งสองคนไว้เป็นภาระของเรา เกิดแหลมปอยก็ใช่อุบาทเนาะ ถึงจนตำเรือจนตีควังไม่ใช่นายพูนเราเลี้ยงเอาไว้ ลูกคนนี้ที่ถุงจะไรรักษาไว้นะ ก็ใช่นายพูนกับถ้าลูกแมวก็ได้พาไปถุมวัด นายพูนคิดขับประโยชน์ เห็นแล้วทางานในวัดนี่มีงานมีการนี้ ชาวบ้านขาดทุนกำไรไม่รู้เลยแต่ผลลัพธ์คือลูกแมวจังเสีย ทำไมนายพูนเขาพาไปทุ่มไปเลย แล้วทำไมที่เขาพาไปขวากวัดแต่คือปันนี้ครับ คนแต่แรกก็ได้มีก็เล่าเป็นตำนานมาว่า ถ้าพ่อแม่ก็ตายแล้วก็แต่ควันว่าแม่ก็นึกอยากแกงวัวก็ว่าแกงวัวไปไหว้วัด ถ้าก็แต่ควันว่าพ่อแม่ก็นึกอยากนำเตเรียนก็เอาเรียนไปไหว้วัด เพื่อพระได้แพร่ช่วงกุศลตรงดวงวิญญาณของผู้ตายกันนี้โบเตพาลูกแมวไปถึงวัดกันเที่ยงว่าก็ควันว่าแม่ก็ให้กินลูกแมว อ๋อเหรอครับ แต่ลูกของเรานี่เขาเลี้ยงกันเอาไว้นายพูน ไว้เป็นลูกบุญธรรมเราตั้งชื่อเขาว่า อุดมพรคนหนึ่งอุดมศักดิ์คนหนึ่ง ลูกบุญธรรมท่านชื่อว่าอุดมพรกับอุดมศักดิ์เออใช่นายพูน และอยู่มาไม่นานเท่าไหร่เมียของเราก็มีท้องขึ้นมาอีกหลังจากได้ลูกบุญธรรมแล้วลูกเมียเติ้นมีท้องเออใช่นายพูน ท้องครบตามกำหนดเขาก็คลอดมันเป็นลูกผู้ชายฝาแฝดเช่นกันแควเปล่า เออใช่อ๋อแควหมอแควหมอเดี๋ยวนะ ลูกของเราเนี่ย พอฝาแฝดเป็นผู้ชายทั้งคู่เราตั้งชื่อก็ว่าอุดมพรคนหนึ่งอุดมศักดิ์คนหนึ่ง เราเลี้ยงลูกทั้งสี่คนเอาไว้นายพูน และอยู่มาก็มีปัญหาที่เราจะต้องเลิกราหย่าร้างกับเมียเราเมื่อเลิกราหย่าร้างกันแล้วเราก็แบ่งลูกกันคนละครึ่ง เมียเราได้นำอุดมพรและคู่ฝาแฝดของนายเท่งเราก็เลี้ยงอุดมศักดิ์และคู่ฝาแฝดของเท่งเอาไว้ ปัจจุบันนี้เขาก็โตเป็นหนุ่มเมื่อเขาโตเป็นหนุ่มเขาถามเราว่าเขามีแม่หรือไม่เราก็ตอบว่ามี นอกจากมีแม่แล้วยังมีพี่ชายคู่ฝาแฝดเราบอกเขาเช่นนั้น เมื่อรู้เช่นนั้นเขาได้ลาจากเราติดตามแม่เขาไปนะพุทธ2 ปีแล้วก็ไม่กลับ เราคิดถึงลูกเราจึงติดตามลูกมาจนกระทั่งโดนจับไอ้การที่เราโดนจับครั้งนี้นายพูนเราจะบอกนายพูนรู้ว่าเราโดนจับเพราะเรารักลูกของเราแท้ๆอ๋อไปว่า แม่มันมาอยู่เมืองนี้จะแล้วก็ใช่แล้วลูกตามมานายพูน อ๋อเจ้าพุทโธ ที่เราโดนจับก็เราโดนจับเพราะรักลูกนายพูนก็รักลูกนายพูนใช่ไหมกลับก็คลายกันแต่ว่าการถึงรักลูกถึงกับผมรักลูกผมไม่เหมือนกัน ทำไมนายพูนแตกต่างกันยังไงเนี่ยเราลูกผมจังเตี้ย อ๋อลูกนายพูนนี่หลายคนไม่รู้เท่หรือเปหรือเปหรือเท่พวกก็จำไม่เหม็นครับ แล้วทำไมนายพูนปล่อยมีลูกทั้งเยอะเมียเกิดกับ ผมไม่เกิดเองทั้งตัว และทำไมที่นายพูนไม่คุมกำเนิดคุมพรือกับทำหมันนายพูนสิ ผู้ชายทำหมันนี่ปลอดภัยนายพูน แต่ก็มันเกิดว่ากลักกลักเลยทำมันทำดัดดวงได้ อีกอย่างหนึ่งผู้ชายทำมันเดี๋ยวนี้ก็มี หลงทางอยู่นึ่งแต่เขาสนับสนุนให้คนชายแต่มันก็ต้องเหลือว่าคนผู้ชายคนที่มีเมียช่วย อะไรเผื่อนโยนในแต่มัน เอาทำไมอ่ะเพราะมันถือว่าพอพ่วมใกล้ตายแล้วโยบหรือเดี๋ยวเมียไม่ได้เขาไปนั้นปัญญาคุณอยู่ ถึงเมียผมทำมันทำลิงไงนะเมื่อเมียผมรู้ เมียผมก็น่าดิวก้าวไปวัดนี่ปลาตัวน้ำมันตักวัด ทำไมเนี่ยปุ่นพระนึกว่าพี่หิวจันทร์ก็ข้าว จันโลเจ้าข้าแมวกินว่าแมวเล่นที่ใต้ เป็นแมวไม่รู้กินข้าวก็จ่ายได้เจ้